สวัสดีครับอยู่กับผมเรเซอร์เบนเช่นเคยครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ StepGuru นะครับวันนี้ก็หนึ่งคู่เน้นๆว่าจะ Here we go ทีมไหนนะครับผมก็เป็นฟุตบอลยูโร U สิบเก้า ครับเป็นอิสราเอลนะครับเจอกับทีมชาติออสเตรียนั่นเองนะครับผมเตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับในวันนี้กลุ่มนี้เขาก็จะมีเซอร์เบียนะครับแล้วก็มีอังกฤษนะครับส่วนผลงาน ห้า เกมหลังสุดนะครับผมของอิสราเอลเนี่ยก็ชนะ สองเสมอสอง แล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับล่าสุดเนี่ยคือพวกเขาเหมือนกับเซอร์เบียมา สองต่อสอง ครับทางฝั่งของออสเตรียนะครับก็ ห้า เกมหลังสุดผลงานไม่ดีครับเสมอมา สาม แพ้ หนึ่ง แล้วก็ชนะ หนึ่ง ครับเกมล่าสุดเนี่ยแพ้อังกฤษมา สอง ประตูต่อศูนย์ครับอิสราเอลเนี่ยอยู่ที่ สอง ของตารางครับเกมแรกเสมอมาขณะที่ออสเตรียเนี่ยเกมแรกแพ้มาก็เลยยังไม่มีแต้มนะครับผมก็สำหรับผลงานนะครับก่อนหน้านี้ครับ U สิบเก้า เนี่ยก็อิสราเอลนะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับก็คือชนะสกอตแลนด์มาชนะอ่าตุรกีมาแล้วก็เสมอกับฮังการีมาครับในขณะที่ฝั่งของออสเตรียนะครับผมก็ชนะเดนมาร์กมาเสมอกับสเปนมาครับเสมอฮังการีมาแล้วก็ชนะเอสโตเนียมาด้วยครับเกมนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นทางฝั่งของอิสราเอลครับได้หนึ่งแต้มไปเสมอไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ